สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดเรื่องระดับความเชื่องของชูก้าไกลเดอร์กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะมีภาระหรือว่าอยากจะเลี้ยงน้องนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ 0992434404 นะคะ หรือว่าจะทักข้อความเพจหรือว่าข้อความ Facebook มาก็ได้เช่นกันนะคะ ระดับความเชื่องของชูก้าไกลเดอร์นะคะ ชูก้าที่ยังไม่เชื่องคือชูก้าไกลเดอร์ที่เพิ่ง รับมาเลี้ยงนะคะ หรือว่าจะซื้อมาจากคนขายหรือจะรับมาเลี้ยงต่ออีกที หรือชูก้าที่เพิ่งแยกออกมาจากแม่นะคะ ส่วนใหญ่ชูก้าไกลเดอร์จะอยู่ในช่วง 2 เดือนครึ่งถึง 4 เดือนนะคะ หรือถ้ารับมาเลี้ยงต่อจากเจ้าของเดิมอายุก็จะมากกว่านี้นะคะ และสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาหลักของการรับชูก้าไกลเดอร์มาเลี้ยงก็คือน้องกัด น้องขู่ น้องฉก น้องกระโดดหนีไม่นิ่งนะคะ ชูก้าไกลเดอร์ค่อนข้างกลัวและหวาดระแวงกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ผิดกลิ่น แปลกที่ไม่คุ้นกลิ่นเจ้าของใหม่ วิธีการจับก็คือเวลานำมือเข้าไปจับชูก้าไกลเดอร์ในกรงนะคะ ให้ทำมือแบให้ตึงๆนะคะ หากชูก้าไกลเดอร์ร้องให้หยุดและห้ามชักมือหนีนะคะ ชูก้าไกลเดอร์กัดก็จะไม่เจ็บมาก เพราะการกางมือจะทำให้เนื้อตึงหากเป็นชูก้าไกลเดอร์ในช่วงอายุ 2 เดือนครึ่งถึง 3 เดือนค่ะ และในช่วงแรกนี้นะคะ ผู้เลี้ยงก็อย่าชักมือออกหรือว่าส่งเสียงดังทำให้ชูก้าไกลเดอร์ตกใจนะคะ เพราะจะทำให้ชูก้าไกลเดอร์จู่โจมผู้เลี้ยง ซึ่งมันเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่งของชูก้าในการป้องกันตัวนะคะ แล้วก็เวลาจับก็อย่าทำมือยึกยึกยักยักลังเลใจกล้ากล้ากลัวๆนะคะ มันจะยิ่งทำให้เขาตกใจขู่และก็กลัวเรานะคะ ก็เหมือนที่เรากลัวเขานะคะ วิธีแก้ในช่วงแรกๆที่รับชูก้าไกลเดอร์เพิ่งย้ายมาใหม่นะคะ ก็จะยังคงหวาดระแวงแล้วก็กลัวผู้เลี้ยงนะคะ สิ่งที่ทำให้ผู้เลี้ยงกับชูก้าไกลเดอร์นั้นไว้ใจกันก็คือระยะเวลาและก็ความผูกพัน 1นะคะนำเสื้อผ้าของผู้เลี้ยงที่ใส่แล้ว ใส่เข้าไปในกรงประมาณ 1 อาทิตย์ หรือนำเสื้อที่ผู้เลี้ยงใส่แล้วคลุมกรงนะคะ 2. ป้อนอาหารกับมือนะคะ แนะนำให้ผู้เลี้ยงป้อนอาหาร โดยใช้ dropper ป้อนนะคะ จะดีกว่าชงใส่ถ้วยหรือว่าเอาอาหารใส่ถ้วยแล้วก็ตั้งไว้ให้เขากินเองนะคะ ช่วงแรกเราอาจจะใช้ผ้าจับนะคะในการป้อนนมก็ได้เช่นกัน ชูก้าไกลเดอร์ที่มีระดับความเชื่องปานกลาง คือชูก้าไกลเดอร์ที่ผู้เลี้ยงได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันกับเขา ในระยะช่วงเวลาหนึ่งนะคะ ชูก้าไกลเดอร์มักเห่าเรียกผู้เลี้ยงในช่วงเวลากลางคืน หรือเกาะกรงเวลาที่ผู้เลี้ยงเดินเข้าไปใกล้กรงนะคะ ชูก้าไกลเดอร์สามารถยอมนอนในมือของผู้เลี้ยงจนเป็นเรื่องปกติ ชูก้าไกลเดอร์ที่มีความเชื่องมาก ชูก้าไกลเดอร์จะกระโดดมาหาผู้เลี้ยงเมื่อผู้เลี้ยงเรียกชื่อ ชูก้าไกลเดอร์ก็จะวิ่งตามผู้เลี้ยงนะคะ เป็นต้นนะคะ อันนี้คือถ้าเขาเชื่องมากๆนะคะ หากต้องการให้ชูก้าไกลเดอร์เชื่อง พยายามเล่นและพูดคุยกับเขาให้มากๆ ให้นำชูก้าไกลเดอร์มาเกาะที่ตัว และควรศึกษาลักษณะและนิสัยของชูก้าไกลเดอร์ตัวที่เลี้ยงด้วย เพราะชูก้าแต่ละตัวนิสัยไม่เหมือนกันนะคะ การที่เราจะเลี้ยงสัตว์ชนิดใดก็ตามนะคะ ก็ควรศึกษาข้อมูลนิสัยก่อนตัดสินใจเลี้ยงนะคะ เพราะว่าสัตว์แต่ละชนิดเขาก็มีอายุนานพอสมควรนะคะ ก็ไม่อยากให้เลี้ยงเพราะเห็นคนอื่นเลี้ยงแล้วมันน่ารักนะคะ แล้วเราเลี้ยงตามอีกอย่างนะคะ เราก็ควรมีเวลาที่จะดูแลเขานะคะ แล้วก็มีต้นทุนพอที่จะพาเขาไปหาหมอเวลาที่เขาเจ็บปวด อันนี้สำคัญมากนะคะ ชูก้าไกลเดอร์เป็นสัตว์กลางคืนนะคะ ตอนกลางคืนเขาก็จะร้องเรียกเจ้าของมาเล่นด้วยนะคะ เป็นเสียงคล้ายๆกับลูกสุนัขเห่าหรือเรียกกันว่าการเห่านั่นเองนะคะ และชูก้าชอบกินแมลงหากไม่สามารถจับหนอนจิ้งหรีดแมลงปีกแข็งอื่นๆนะคะ ต้องเปลี่ยนใจไปเลี้ยงอย่างอื่นแทนนะคะ เพราะแมลงเหล่านี้เป็นแหล่งพลังงานโปรตีนที่เป็นมากที่สุดสำหรับชูก้าไกลเดอร์นะคะ แล้วชูก้าไกลเดอร์มีกระดูกที่บางและเล็กนะคะ ฉะนั้นจึงไม่ชอบที่จะถูกกอดหรือจับต้องเขาแบบแรงๆนะคะ จึงไม่แนะนำสัตว์ประเภทนี้ให้กับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 15 ปีนะคะ ก็อยากจะให้หลายๆคนนะคะ ที่กำลังจะคิดจะเลี้ยงนะคะ ศึกษาข้อมูลให้ดีๆนะคะ แล้วก็ศึกษาข้อดีข้อเสียนะคะ ถ้าคุณยอมรับข้อเสียของเขาได้นะคะ ยิ่งตัวผู้นะคะ จะกลิ่นแรงกว่าตัวเมียนะคะ ถ้าคุณยอมรับข้อเสียของเขาได้ คุณก็สามารถเลี้ยงดูเขาได้นะคะ แต่ก็อยากให้เลี้ยงด้วยความที่แบบว่ารักเขาจริงๆนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เอามาเลี้ยงแล้วก็ปล่อยทิ้งๆขว้างๆ ก็เห็นหลายคนนะคะ แบบเลี้ยงตามกระแส คือแรกๆก็รักก็อะไรอย่างเงี้ย พอนานๆไปถ้าเราไม่จับเขาอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่เชื่องนะคะ แล้วก็จะเหมือนจะจำเราไม่ได้อย่างเงี้ย ก็จะมาปล่อยทิ้งเขากลางคันนะคะ ก็สงสารเขานะคะ ก็อยากให้ทุกคนคิดดีๆก่อนที่จะเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดก่อนที่จะตัดสินใจรับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง